สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ Risa จะพาทุกคนมาก้อยหอยเชอรี่กันค่ะ จากที่ไปเก็บหอยเชอรี่ที่ลำคลองมาวันนี้นะคะ ก็มาทำเมนูก้อยหอยเชอรี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการ ก้อยหอยเชอรี่นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ หอยเชอรี่นะคะ ต้มสุกแล้วนะคะแทะหัว ของหอยออกมานะคะ แล้วเราก็เอาจุดดำๆที่อยู่ตรงนี้ออกเนาะล้างทำความสะอาดค่ะ เนี่ยเอาออกแล้วทุกตัวนะคะ เอาออกทุกตัวค่ะทุกคนเนี่ยเอาออกแล้ว ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาหั่นให้พอดีคำค่ะทุกคน เพื่อที่เครื่องปรุงของเราจะได้ซึมซับไปในเนื้อของหอยเชอรี่นะคะ จะได้มีความกลมกล่อมและอร่อยมากขึ้นค่ะทุกคน เมื่อเราก้อยหอยเสร็จนะคะ เราจะใส่เครื่องสมุนไพรเหล่านี้ลงไปค่ะ Risa ก็จะใส่หอมแดง ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ค่ะ สำหรับเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีผงชูรส พริกป่น น้ำปลา ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาก้อยหอยกันนะคะ เครื่องปรุงค่ะ พริกป่นนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ข้าวคั่วนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้น เรามาชิมดูค่ะ แซ่บแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ ใบสมุนไพรเหล่านี้ลงไปนะคะ ใส่หมดเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เอานะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆนะคะ สูตรของ Risa Channel ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง Risa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ